สบายด
มาตอนสาวแพีง
สบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดซุคนตอนนี้ก็เข้ามาบ้าน
สบายด
เตรียมแจีกผักเนาะพี่น้องเว้านำแม่ป้าเมา
เจ้าก็ว่าเอาตัวเจ้าเอาผักเข้ามา
มื้อนี้ก็
ข่อยยังบ่ฮู้น้ำเจ้าเลยได้นี่
สิมาหาสาวแพงป้าเม้าพี่น้อง
แพงมึงไม่ได้ชวนพรทิพย์ติ
แจกผักยังบ่ได้ชวนเลาเลยอีพร
มาแสบไปเอามันนะแม่เจ้าโดนมันขำได้นี่
เอ้ยพร
มันว่างมากอยู่บ่
แชตหาสาวพร
บ่าวแพงหันหน้าหันหน้าลอยเข้ามา
กำลัง ลอยเข้ามามื้อนี้ก็สิซื้อปลาหมึกพี่น้องเลี้ยงสาวแพงกับป้าเม้าแหละ
สบายดี สะเพงให้ให้ซื้อให้กินพี่น้อง
ซื้อปลาหมึก
มื้อนี้มีแขกมาเพิ่มพี่น้องเอ้ย
อืมขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
มีแขกมาเพิ่ม
ขอบใจบ่แพงหลายๆเนาะ
ขอบใจเด้อบ่าวแพงคอยบุญกรรมนำสู้เด้อ
เออ เคยเฒ่า
ใจเด้อ
คอยมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เจ้าหลายๆ
ขอบใจหลายๆ เฮ้ย บ่ลูกบ่บ่
แม่นโอ้ยสาธุ
แล้วก็ให้อุปถัมภ์ข่อยพร้อมได้เนาะสาวแพงเนาะ
แนวห้ำใหญ่
นำ
แมน
กินเนาะ
กันเบิดผู้คนนี่แหละเนาะ
โอ้ยคุณสัง่เกตเสือ
แม น
อุปอุปถัมภ์ผู้เดียวมันก็เกิดความอิจฉาขึ้นมาบ่ได้เสียมันตาย
ลูกกับเสือพ่อเนาะสีเขียวคือกัน ลายคือกัน
เอาเนาะหัวหวดนี่มื้อนี้สิป่นกินเท้าแพงได้มื้อนี้
นี่
ป่นบ่
ก็สิซื้อเลี้ยงพี่
ป่น
มันไห้ป่น
น้อง
ป่นหนึ่งโล
ป่นใจมันนำซะบ่
ซื้อปลาหมึกเนาะ
อุ้ยบ่ฮอดโลเฮ้ย
หนึ่งโล ก่อนสิไปแจกผักเพิ่นว่าอยากกินปลาหมึกบ่าวแพงก็เลยซื้อสู่เพิ่นกิน
เอามาแม่เฒ่าแขก
เกิน เกินกาวตามเกิน
นี่พี่น้อง
นะ
นะ
สบายดีพี่น้อง
รายงานรายงานโตเจ้า
น้ำมันน้ำแล้วค่ะ
มีแขกมาเข่าคลิปน้ำเนาะ
นี่
บ่าวแขก
<laughs> ว่า
วัฒนาน้องคือ
มาแต่นำน้องผือเนาะ
อืมมาเล่นอยู่น้ำป้าเมาแล้วก็สาวแพงและบ่าวแพงเนาะ
แม่นมื้อนี้เพิ่นมาเล่น
เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดแนวกินให้กิน
โดยโดย
เฮ็ดสู่กินพี่น้องมื้อนี้
มาเล็ดหรือมาหยังจะบอกว่าจะเป็น
บ่าวแพงก็
ฝากช่องเจ้าทำแม่
แล้วก็
มาบ่าวแขกกับผากซ่องหน่อยเด้อ
ฝาก
ขอฝากซ่องหน่อยเนาะ
แม่
ซ่องบ่าวแขก
ช่องบ่าวแขกเนาะฝาก เอฟ ซี บ่าวแพงนำเนาะ
ฝากเอฟ ซี บ่าวแพงน้ำเนาะให้
โดย
แม่น
ติดตามบ่าวแขกน้ำ
แม่นมาติดตามให้เพิ่นแหน่มื้อนี้ก็
โดย
ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้
คิดเบิ่งก่อนเดี๋ยวกาดเนาะ
อเพราะว่ามีหลายๆช่องหลายๆคนนี่ก็
เว้าก็บ่ได้เป็นแล้วห้องกา
ก็สิได้เปลี่ยนรสชาติเนาะพี่น้องเนาะผู้หนึ่งเป็นแนวหนึ่งผู้หนึ่งเป็นแนวหนึ่งหั่นนะพี่น้อง
แม่น <laughs> หลายคนหลายเป็นเนาะ
แต่ว่า มีหลายๆช่องอีหยังก็ตามอย่าลืมประเหมาะปักแปรเด้อค่ะเด้อ
<laughs>
ขาดป้าเมาบ่ได้ดอก
อย่าลืมนะคะอย่าลืมป้าเมาปักแปรนะคะ
แต่ละซ่อง
โอ้ยจักแม่นเว้าเป็นเนาะป้าเม้านี่ <laughs>
ป้าเมาก็สิไปเอาอันสิไปตำตำหมึกสู่แขกกินมื้อนี้เนาะ
สลี
แม่น
อืม
อุ้ย
แขกสิได้ซิมรสชาติตำมึกของป้าเมาเนาะ
พอดีเลย
แม่นตำสารพัด
แม่น
ว่าสิแซ่บหรือบ่
ได้ไหม
ห่อ
เฮ็ดแบบนี้ติซะแพง
ต้องแซ่บ
หนึ่งโลพี่น้อง
โอ้ยมีธงกับบ่ใส่บ่ไปใส่ห่อสร้างเฮ็ด
เด้ เอาห้องอันนึง
<laughs>
ที่แรก
โอ้เฮ็ดแนวนี้ก็เฮ็ด
ที่ที่จะทงกับบ่ใส่เนาะมีหลายระบบคือว่าเลย
ไปก็เด้อพี่น้องหิวแห้งแล้ว
อืม
หลายระบบ
แม่นจั่งใดก็ฝากแหน่เด้อ เอฟ ซี บ่าวแพงไปกดติดตามให้เพิ่นแหน่เนาะ
โดย
ชื่อช่องบ่าวแขก
ต้องบ่แขก
แม่นเพิ่นฮักตั้งช่อง
ต้องก็เปิดซ่องใหม่
อย่าคนละปะเส
หืม
นี่พี่น้องซื้อปลาหมึกเนาะมื้อนี้ก็พอดีมาแจกผัก
อืมจะไปใส่หนูบ่คืนนี้แต่ยักโต
ป้าเม้า สาวแพง
แต่โน่น้อยสองโต
สิไปแจกผักนำกันก็ ซื้อเลี้ยงเพิ่นเนาะมื้อนี้เพิ่นอยาก อยากตำหมึก อืมหัวอีก
สิบสองของปีว่ากินน้ำต้องคุ้ม <laughs> สันว่าอิ่ม
ไปเบิ่งป้าเม้าเลยเพิ่น
สิบสองหัวหินไม่สิบสองหกสี่
เออ สิบสองหัวหินบ่
ไปเบิ่งป้าเม้าพี่น้อง
ต้องใส่สิบสองหัวหิน
ก่อนอื่นก็บ่าวแพงก็ขอขอบบุญขอบคุณหรือว่าขอบมกขอบใจอันนี้ก็เป็นผักสิเอาไปแจกเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่กระสอบเรียบร้อย
ใส่กระสอบมาพู้ ป้าเม้า
พร้อมแจกพี่น้อง
สิตำหมักหุ่ง
ตะเกียมบ่
สิกาเกียมสิตำหมักหุ่ง ใส่ปลาหมึกเนาะ อื้อหือฝีมือป้าเม้าบ่ต้องเว้าพี่น้องความแซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บอันนี้นะ
เหยาะกินปากหวาน
บ่ได้ญ้องของเว้าความจริงเนาะของมากินเลยเลย
แซ่บอลีเนาะกินตลอดพี่น้อง
ปากหวานได้บ่าวแพง เฮ็ดให้อันคนอ้อมแอมข้างเพิ่นนี่ลงหักเพิ่นเบิดได้พี่น้องเลย
โอเคฉันเคยซิมซิมมือปลาเมา
อืม
ยังบ่เคยเนาะ
มันแม่น
ต้อง
เอามื้อ
แม่น
ซิม
นี้มื้อนี้แหละสิได้ซีม
ต้องซิม
เออ
มื้อนี้แหละบ่แขกเอ้ย
เอาสุดซีมือเราได้ปลาเมา
อามื้อนี้ก็บ่ให้บ่แขกมามือเปล่าพี่น้องก็สิให้เป็น ติดไม้ติดมือเมื่อจะคลิปหนึ่งเนาะ
ได้หยังอันปลาเมาให้ปลาแขกซื้อมือ
หมายให้คลิปและให้ถ่ายคลิปและจะคลิป ของเจ้ามาฝากซ่องเนาะเจ้าก็สิเอาหยังบ่แขก
ก็เรียกว่าป้าเมาสิมีเงินให้ปลาแขกซื้อมือนำเนาะ
ก็บ่แล้ว แต่ป้าเมาก็บ่รอดเลยเด้อเรื่องเงินนี่เด้อค่ะ
แม่นบอก
แม่น
เดี๋ยวว่าเป็นเจ้แหละ
โอ้ยเจ๊แต่ซื้อ
<laughs> เจแต่ซื่อ
มีแต่ซื้อเขาเอิ้นให้ควันมา
เออในควันว่า น้องบูมไปเอาหมักนาว
ฮะคือได้มังนาวแนวนี้รู้
<laughs> หมักนาวเลมอน
มังนาวน้อยบ่มีบ่ โอ้มันบ่แซ่บมังนาว ได้แต่ความสมเอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวจัดการเอากลิ่นมันอยู่นี่
แม่น มื้อนี้ก็ ก่อนอื่นก็
เราแขกเพิ่นมาผากซ่องแล้วก็สิให้เพิ่นทำคลิปเมื่อจะคลิปเนาะคลิปแจกผักนี่แหละ
แม่น
ปนๆกันไป เบารถเบาเบาแพงบัด
ก่อนอื่นก็บ่าวแพงก็ ต้อง ขอขอบมุกขอบใจไปทางพ่อหมีแม่เกียวนั่นแหละที่สนับสนุนเนาะบ่าวแพงก็ได้ นำมาซื้อปลาหมึกนำพี่น้อง เลี้ยงอันสาวแพงป้าเม้ามื้อนี้สิไปแจก
ป่นป่นกิน
แม่นป่นกินเพิ่นว่า ป้าเม้าจะตัดออกเลยบ่ แกะออกก็ได้เด้ประมาณ
แกะยังมันซ่า
มันช้าบ่ตัดออกเลย
โอ้ย ตัดเอาเลย
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเพิ่นก็ยังให้ไปกินหมูกระทะอีกเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเนาะ
เพิ่นก็เป็นคนลาวแหละแต่เพิ่นไปอยู่ยู
โอ้ขอบ
เอส เอ
โอ้ขอบใจหลายๆเด้อ ที่สนับสนุนบ่าวแพงกับพร้อมกันกับทีมงานเฮาเบิดทุกคนแหละเนาะ
แม่น
ขอบใจหลายๆโอ้ย
ให้พรให้พรเพิ่นแหน่
ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆขอให้มั่งมีสีสุขขอให้ร่ำให้รวยคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สุขสมหวังทุกประการเด้อที่สนับสนุนบ่าวแพงพร้อมกับทีมงานเฮาเบิดสุขุสุคนได้กินนำกันนี่แหละเนาะ
แม่น
แม่นเฮาก็สิมีความสุขในการได้อยู่ได้กิน
แม่น
สุดสุดยอดเลยเนาะ
แม่น
สุดยอดคนเลยได้อยู่ได้กิน
<laughs>
<laughs>
อืม
ลอยเอ้ย ลอย โอ้ยผู้สวย ผู้สวยไปอีกเลย
หลังจากซุมเรากินข้าวแล้วก็สิเฮ็ดคลิปแจกผักต่อเนาะพี่น้องเนาะ
แมน
จั่งใดก็ฝากกันเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้เบิดซุช่องเนาะ
แมน
บ่าวแพงป้าเม้าสาวแพงแล้วก็ บ่าวแสงแล้วก็มีบ่าวแขกมาอีกพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็มาหา
แมน
ทีมงานเรามื้อแรกเนาะป้าเม้า
มือทำอีทมือแรกเลย
มื้อแรกเนาะเพิ่นมาเล่นนำมื้อนี้ก็พอดีเลย สิเฮ็ดของกินสู่เพิ่นกิน
แมน
เพิ่นมาเป็นแขกมื้อนี้
สิให้เพิ่นเพิ่นสิบ่ลืมเฮาอยู่ดอกเนาะ
แม่น
เฮาสิเลี้ยงเพิ่นให้อิ่มนะมื้อ
<laughs>
เพิ่นก็สิติดใจอัน ติดใจซุ่มเฮาอยู่ดอกเนาะแพง
แม่น
เพิ่นอยากจกกระเป๋าซื้อได้พี่น้องครับป้าเมาว่าบ่ต้องจก ให้บ่แพงเป็นคนจกว่ะ เพราะว่ามาหาซุ่มเฮาเนาะก็ต้องซุ่มเฮาเลี้ยง
แม่น
ปัดที่ซุ่มเฮาไปหาเพิ่นแล้วเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ดอกว่าไปซื่อๆพี่น้องจักยามใดเนาะเพราะว่าหากามาหากันเถื่อทำอิฐ
แม่น แม่น
สนับสนุนบ่าวแพงแล้วกับ มีอีกได้อาเพิ่นก็อยากให้สนับสนุน ผักเพิ่นงามหลาย
อะไรเนาะ
อะไรอะไรปลูกผัก
อะไรเพิ่นก็จ่มอยู่เนาะ <laughs> ผักเพิ่นแก่เพิ่นบ่ได้ขายเนาะ
แม่นเพิ่นโจมอยู่ แม่น บ่มีไผ แม่นข้าวแสงบ่เปิด
อืมพี่น้อง
<coughs> ปกติเขาเลาะออกถิ่มได้อันนี้
แม่นปกติเขาลอก
แม่ เด็กหนังมันเขาเลาะถิ่ม
เดี๋ยวรอเบิ่งรอชมตอนตำเนาะพี่น้องเนาะสิน่ากินส่ำใดตอนนี้ป้าเม้าก็สิจัดการครัวไปก่อน
แม่น แม่นแม่น
นี่พี่น้อง หลังจากลวกปลาหมึกมาเรียบร้อยเนาะบาด ลวกมาเรียบร้อยแล้วป้าเม้าก็กำลังโปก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  ตำ
อืม ว่าสิโพดซะบ่จังเนาะบ่แพง
โพดบ่โพดบ่รู้เด้อครับ <laughs>
เป็นรสชาติได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงอีกแล้วพี่น้อง
เครื่อง
ใส่ปลาร้าลงไป นี่
เจ้าสิเข้มเนาะพี่น้องเนาะประมาณเฮ็ดนี่ กะบ่ถึงแล้วผู้ร้านสาวลวกอันนี้ก็ปุ้ย
อืม
โพดโพ
ใส่หมักหุ่งลงไปบัดนี้ อืม
อุ้ยลืมมะกอกของแซ่บบ่แพง
ขึ้นมะกอก
กอก มีดก็ได้
อืม
ใส่มะกอกนำ
อืม
แพงเบิดแล้วมะกอกอยู่นาน
มันหล่นเบิดแล้ว
ว้ายคือบ่เก็บมาไว้
ใส่มะกอกลงไปพี่น้อง
อ่าสามสีสมสามสีจีด
อืม
ตำต้องแบบนี้ว้ายลืมเอาผักหอมปี บ่แพงเอ้ย
อืม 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 ใส่มะละกอใส่มะฮุ่งลงไปพี่น้อง
จึก
อืม
ใส่นี่ลงไป
ใส่ของแซ่บลงไป ของหมักพี่น้องของหมัก
โอ้เสียแต่ร้านสาวลวกแล้วเขา หดขักหดนี่
ใส่นี่ลงไปป๊าดพี่น้องหลายอัน อุ้ยมันสิน่ากินส่ำใดพี่น้อง
หอยหอยรวมมิตรพี่น้อง
อ่า คลิปกินนะสิเป็นของบ่าวแขกเด้อพี่น้อง
เฮาสิให้เกียรติแขกเนาะมื้อนี้เนาะ
ให้บ่าวแขกถ่ายเนาะ
แม่น
ก็อย่าลืมไปติดตามให้เพิ่นแหน่ชื่อช่องบ่าวแขกเนาะเพิ่นก็
เบิ่งแบบเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปเนาะบ่แพง
นี่
เพิ่นคนเพิ่นอยู่คนละหมู่บ้านกับเฮาได
คนบ้านไกลได้พี่น้องมาไกลมาหา
แม่น แล้วเฮาก็เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ
อุตส่าห์ดันด้นมาหาบ่าวแพงสาวแพงป้าเม้ามาเล่นนำเนาะ
แม่น แม่น
เพิ่นคนไกลกันเติบบ้านก็
ต่างมาผากซอกเลยเพิ่นว่า
อืม
อิหยังคือเป็นตะกินแท้บ่แพงซีมบ่ฮะ
อืม อืม
มันคือโพดคือโพดแท้บ่แพง
พี่น้อง
ข่อยคือเห็นนี้ น้ำลายแตกได้บ่แพงเอ้ย
อืม อ๋อ
อ๋อทุ ใส่กระโตกรถติแพง
ใส่กระโตกเลยป้าเม้าโคกใหญ่ปานนี่
เอาแบบมันน่ะเลยบ่ อ๋อทุ <laughs> ซีมนะแม่ อ่ามักมักหุ่งยังคือแข็งแต่เป็นหัวโจร
<laughs> มาหุงหัวโจร
ตาย
อืม
อ่า
หัวโจรแข็งบ่ป้าเมาหัวโจร
อืมแข็งแล้ว
แสดง
เรามันสิพังคว่ำบ่หัวโจรเนาะ
แสดง อืม
บอกว่าจะไปปล้นมันก็ไปปล้นคือเก่า มันหัวแข็ง
<laughs> อืมหัวแข็งสือไม่ค่อนกระแตคือเก่า
มักหุ่งก็แข็งมันหัวโจรมึงเนี่ยจุซี่กระดูกกระเดอยู่ อืม
มาหุงผู้ใด
มักหุ่งง่ายทุ่มแหล้วในเฮือนแหละ พอดีแล้ว
อืม แซ่บแล้ว
จางเข้มพอดีแล้วบ่
อืม
หักสีก็ก็พอดีเนาะแพงเนาะ
พอดีอ่ะ แซ่บ
มันบ่มีมังนาวน้อยพี่น้องป้าเมาใส่ใบมันแทน
อืม
ใบมะนาว
อืม เบิ่งพี่น้อง อืม น่ากินมากเลย
จัดเด้อ
โอ้
นะขอโทษลูกบ้านนี่ เต้หลังสุดท้ายกำลังจับ
อืม
ป้าเมากำลังจับ จวดจวดพักกันเลือกกินพี่น้องเสียดาย พักแต่มือผู้แหละแต่มือ ลุงท้าพาหมวนลงมา
อืม จัดผักเพิ่นก็สิเทใส่เลยพี่น้อง
แม่
อืมพี่น้อง
ขาดผักหอมเปรย์เฮ้ย
หลังจากที่ตำแล้วเรียบร้อยเนาะอืมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ
เอาบ่วงเอาซอสมาใส่นะไม่ลูกหลา โอ้ย
น่ากินส่ำนะ
อุ้มน้องวัชนะหา อุ้มน้องคนหล่อวัชหา
น้องบูมก็มาถาเบิ่งเนาะแนมเบิ่งตำบักหุ่งน้ำลาย
น้ำลายว่าว่า
หิวข้าว
เอาเนาะพี่น้องเนาะกินซัมมี่นี่แหละ
อ่าโต
ผักชีฝรั่งบ่มีซะอยากอยากอยากกินกับ ไป
เอาพี่น้องมาฮอดบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปเนาะ คลิปกินไปชมช่องบ่าวแขกเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะมาฮอดบ่าวแพงก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีหลังจากกินข้าวแล้วก็สิมีคลิปแจกผักต่อเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเบิดสุขุสุคน